ครับสวัสดีครับ พบกับเวลาเลิกงานครับประมาณห้าโมงครึ่งได้ตอนนี้ สวัสดีทุกท่านครับ งานของทีมงานต๋อมแต๋มในฤดูฝนครับงานนี้ อ่าเป็นงานถมที่ครับไม่เยอะมากครับประมาณห้าสิบเที่ยวได้ ดินก็หายากมากครับดูครับผัดกับน้ำเลย ครับคลิปนี้ครับพาทุกท่านมาชม การทำงานของแมคโคร พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสามครับ รู้สึกว่า จะสู้เขาได้เปล่าครับสู้รถใหม่ได้เปล่าไม่ได้หรอก <laughs> โอ้ควันดำนะช่วงนี้นี่ เอ่อ ฝากทุกท่านกดติดตามให้ด้วยนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ <laughs> ถึงจะไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เถอะ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปครับ ช่วงนี้เสร็จงานนี้ก็ว่าจะไปถ่ายคลิปมันๆตรงที่เดิมอะครับที่ที่มีรถดำเยอะๆอะ ตรงขุดสระ ขุดสระเก็บน้ำครับของหมู่บ้านครับ อ่างเก็บน้ำของหมู่บ้าน คลิปนั้นก็ผมว่าสนุกมากครับ รถแรงๆทั้งนั้น เราก็ว่าจะไปวิ่งอยู่ครับ ก็แต่เรามีงานตัวนี้เข้ามาครับเป็นคนรู้จักครับก็เลยจำเป็นต้องทำให้ครับ คนเคยพึ่งพาอาศัยกันครับ นี่ไงล่ะ พอแล้วพอแล้วหลายแล้ว โอ้จะออกบอกมาได้ โอ้เครื่องร้อยห้าสิบใส่ไปสามตันอันนี้ก็ไม่เอา ไปสามตันแล้วนี่สี่ตันห้าแล้วนี่ สี่ตันห้าตันแล้วนี่ ดินมันหนักครับดินอุ้มน้ำครับ เป็นเลนด้วย มีสี่ตันครับผมว่า <laughs> แหนบตรงเดี้ยเลย <laughs> ดู ตรงเดี้ยเลยแหนบ ยางก็โรยครับหาตังเปลี่ยนยางอยู่ ช่วงนี้ครับเศรษฐกิจไม่ดีครับงานน้อยครับ จับงานไหนได้จับครับ ตรงนี้จับงานไหนได้ก็จับครับเพราะว่างานน้อยมาก พี่โน่ อาทิตย์เมื่อกี้ซ่อมหมด สามถึงสี่หมื่นได้ครับ หนึ่งครับดำแตกโอ้ยขาดำหักครับกระบอกเบี้ยวลูกสูบแตกโอ้โหเปลี่ยนไปหมดเยอะมาก แล้วก็มีปัญหา ช่วงล่างนิดนึงครับ ไม่เยอะมากแต่ว่าคันอีซูซูครับ คันนู้นเลยดอกจอครับ ดอกจอกแตก ชุดดอกจอกสี่พันห้าครับของเซียงกง ของใหม่ผมว่าไม่แข็งเท่าเซียงกงผมก็เลย ของใหม่มันสามพันครับ แต่เขาว่าเป็นของจีนของก๊อปอ่ะ ผมก็เลยว่าเอาไปเลือกเอาอยู่เซียงกงดีกว่า เอาของ ถอดดีกว่าครับ ผมว่าน่าจะทนกว่า เพราะว่าของ เดิมติดรถมาดีกว่าครับ ผมว่า ไม่รู้ครับก็ ช่างส่วนใหญ่เขาก็ชอบของเซียงกงครับ เพราะว่ามันทนดี ทนกว่าของใหม่บางตัวเลยครับ ราคาถึงจะแพงกว่ากันนิดหน่อยก็เถอะ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอ้ใส่เยอะจัดเลยดู กระบะสามเมตร หก สิบหรือเปล่าจำไม่ได้ <laughs> รู้แต่ว่ากว้างสองเมตรสิบนี่แหละ ราคาสูงหกสิบเสาใหญ่ครับ ตัวเสาใหญ่เสาใหญ่เสาใหญ่ครับ ใหญ่มาก <laughs> เครื่องแค่ร้อยห้าสิบเอง ไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ